สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้เอฟเฟกต์ลดภาพสั่นนะครับ หรือว่าวิดีโอที่เราไปถ่ายมานะครับ มันจะมีอาการสั่นนะครับ อาจจะมือไม่นิ่ง เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องอย่างนี้นะครับ เราจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับที่อยู่ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ที่สามารถลดภาพสั่นได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ผมจะเอาวิดีโอที่ผมถ่ายมาไว้นะครับ ที่แบบเป็นวิดีโอที่ผมถ่ายแบบแล้วก็ลองขยับให้มันสั่นดูนะครับทำให้เหมือนเป็นมือเราที่ไม่นิ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ลากเข้าไปใส่นะครับ ลากเข้ามาในโปรแกรมแล้วก็รอมันนิดนึง ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะลองเล่นให้ดูนะครับ จะเห็นว่าวิดีโอนี้มีความสั่นนะครับ เห็นไหมครับมันจะสั่นมากเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ มาดูชื่อเอฟเฟกต์กันนะครับ Warp Stabilizer ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็อ่านตามตัวไปนะครับ <laughs> ถ้าเราจำได้ก็พิมพ์เอานะครับ WARP ตอนนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ Warp Stabilizer Warp Stabilizer เห็นแล้วเราก็ลากเข้ามาใส่ในวิดีโอนะครับ ลาก Effect Stabilizer นะครับ Warp Stabilizer เข้ามาใน ลากเข้ามาใส่ในวิดีโอของเรานะครับ ที่เราต้องการจะลดภาพสั่นนะครับ เมื่อลากเข้ามาแล้วนะครับวิดีโอของเราก็จะยังสั่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะเราต้องมากดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูตรง Effect Control นะครับ ก็จะเห็นคำว่า Warp Stabilizer แล้วดูตรงข้างล่างนะครับเยื้องขวานิดนึงนะครับ ก็จะเห็นคำว่า Analyzer นะครับ กดตรงนั้นนะครับวิดีโอของเราก็จะทำการ ประมวลผลนะครับ ก็จะมีนับนะครับจนถึง 100% นะครับ ดูตรงนี้นะครับ นะครับจะเห็นตัวเลขกำลังนับอยู่นะครับ เมื่อครบ100ก็แปลว่าเสร็จสิ้นกระบวนการลดภาพสั่นนะครับ มันจะใช้เวลานานหรือไม่นานก็แล้วแต่ความยาวของคลิปวิดีโอที่เราใส่เอฟเฟกต์นี้นะครับ เมื่อมันนับถึง 100% แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแถบสีส้มนะครับขึ้นมานะครับ แปลว่าเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด play ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ภาพมันจะลดการสั่นไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ แทบไม่รู้ว่าสั่นเลยนะครับ ภาพก็จะนิ่งมากกว่าเดิมเลยนะครับ ทีนี้ผมจะลองเอาออกนะครับ จะเห็นว่าภาพสั่นมากนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกระตุกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ